ตกใจว่าเจ้าก็ได้
<laughs> หัวน้องอยู่นู่น
หมดแรงกัดน้องนำด้วยเนี่ย
กำลังช่วยเหลือชีวิตน้อง
เอาถอยหลังมาเออ
น้อง เออน้องงูสิง
ถอยมาถอยมา ถอยมาถอยมา
เออออกได้แล้ว พี่ดาออกมาที่ละ
เอา
เนี่ยมันมุดออกมาอยู่
ไหน
มันกำลังมุดออกมาถอยหลังออกมาเนี่ยพี่
ก็มันถอยมาทันออก ถอยมาถอยมา
เอาไหม ดึงมันดิค่อยๆดึงมันออกมาดิ
อืมแบบอ่ะถือมีอะไรเนี่ย
แต่ระวังนะ
ออกมาก็ อืม
<laughs>
เจ้า เอามาออกมา ออกได้ปะล่ะ
หรือว่าต้องอันนี้ต้องปาดอีก
โย่ ใจหมดหามึง ถอยมา ถอยมา ลงได้อีก โย้ย ถอยไปเออ
ก็ตรงนั้นแหละตรงอันนั้นน่ะ
ถอยไปลงถอยไป
เออ
ถอยไปเออพยายามพยายามถอยไปเออถอยไป จะคล้องเหยียบหางมันไง ดึงหางมันนะ ดึงหางถอย
มันกำลังถอยเองอยู่
มันถอยมาได้ ต้องถอยมัน
คนหนึ่งยังหยันอยู่
แค่อย่างหางมันสื่อ
มานี่
ค่อยๆดึงดึงดึงเบาๆ
มาถอยมา
เอา
ไม่เอากลัว
ดึงที่ละ มันติดแค่คอเดียวเอง
เออเดี๋ยวมันก็ค่อยๆเอา
มันคือค่อยจังได ซอยมันมันบ่มีแห้งดึงหรอก ซอยมันเอาบนตัว
ก็รู้อยู่แต่เขาก็กลัวมันแว้งเนาะ
มาแวงดอกงูสิงเคยกัดคนที่ไหนล่ะ
มั่ว
สิรถแล้ว
<laughs> รู้เลยคอมันขาด มันก็อยู่ใกล้อันนี้มันเกินไปเลย เดี๋ยวค่อยๆทำ อย่าเพิ่ง
รถแล้วไป ไปไปแล้วไปแล้วจ้า ไปไปไป ไปเลย
ระวังบุกสุดรอ อุ้มมันไว้
ไปเอา
น้องหลุดออกแล้ว